สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักหน่วยบน แบบ2ตัวครับซึ่งเป็นสูตร เดินดีที่เข้าต่อเนื่อง6งวดติดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ผมจะมาคำนวณ ไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับ จะมีสูตร ปักหลักหน่วยบนนะครับ ชนกัน2สูตรนะครับ ก็จะเป็นสูตร2ตัวกับสูตรตัวเดียวนะครับซึ่งมันชนกันที่เลข8ครับ ชนที่เลข8นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะ นำทั้ง2สูตรนะครับที่มันเข้านะครับจะเอามา เทียบชนให้ชมกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ ติดตามอยู่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นงวดที่แล้วนะครับ คำนวณได้7กับ8นะครับเป็นเลขปักหลัก หน่วยนะครับ ก็ผลที่ออกคือ4 7 8นะครับ ออก4 7 8คู่ที่ผมจับไว้ให้นะครับมันไม่เข้านะครับ เพราะว่า2ตัวนี้นะครับ มันมีมาครบ2ตัวเลยนะครับ7กับ8นะครับนี่ครับ ส่วน เลขเด่นตัวเดียวนะครับงวดที่แล้วนะครับเด่นตัวเดียวบนนะครับได้เลข4นะครับ ก็จะมีคู่ที่ผมจับไว้นะครับ4 7 4 8 4 9ครับ ก็เข้าทั้ง2คู่เลยนะครับ4เนี่ยเข้าทั้ง2คู่เลยนะครับ4 7กับ4 8เป็นคู่โต๊ดนะครับ ซึ่งเป็น ก็คู่ที่เข้าจะเป็นคู่นี้ครับคู่ฐานนะครับ ออก4 7 8นะครับ เต็มๆนะครับงวดที่แล้วนะครับก็ ไม่ใช่แค่งวดนี้งวดเดียวนะครับก็ งวดที่แล้วนะครับก็มีสมาชิกนะครับที่จับนะครับชุด3ตัวโต๊ดนะครับ ก็จะมีโอกาสถูกนั่นเองครับ งวดก่อนหน้านี้นะครับงวดก่อนหน้าที่มันออก782เรามาดูกันครับ นี่ผมใช้ดูนะครับ สำหรับท่านที่เข้าใหม่เนาะก็นี่ครับอย่างงวดที่แล้วนะครับงวดก่อนหน้านี้ที่มันออก782ครับนี่ครับทั้ง2สูตรนะครับ เนี่ยมาครบ3ตัวนี้ครับอันนี้มาคู่กันเลยนะครับ7กับ2นี่ครับ เห็นไหมครับ ส่วนสูตร วิ่งนะครับตัวเดียวก็เข้านะครับเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเป็นสูตรเก่านะครับที่เข้าต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกไว้ชมกันนะครับใครที่ตามสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ส่วนใครที่ตามนะครับ หลักร้อยตัวเดียวนะครับ เทียบชนกันหลายสูตรซึ่งผมลงไว้ให้แล้วนะครับใครยังไม่ดูนะครับหลักร้อยนะแม่นๆนะครับในงวดนี้นะครับได้ตัวไหน ย้อนไปดูนะครับ ลงให้แล้วนะครับก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับที่จับชุด3ตัวโตได้กันเยอะเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณนะครับสูตรนะครับที่มันเข้าเนาะก็จะเป็นสูตรที่ได้2ตัวครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับสูตรตัวเดียวนะดูกันครับสูตรที่ได้นะครับ หลักหน่วยงวดนี้นะครับ2สูตรนะครับ ก็จะเป็นสูตรอันนี้นะครับ สูตรนี้นะครับหลักหน่วยบนเข้ามาแล้ว6งวดติดครับ งวดที่แล้วได้7กับ8นะครับผลที่ออกคือ4 7 8ครับ ตัวที่เข้าหลักหน่วยคือเลข8นะครับ ถูกเป็น6งวดติดจริงไหมนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้าใหม่นะครับ สูตรอันนี้นะครับเข้ามาแล้ว6งวดจริงไหมนะครับ ซึ่งมันจะมีมาแบบนี้นะครับ ที่หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ส่วน7เข้าที่หลัก10นะครับ วิธีการคำนวณครับมาดูกันครับใครที่สนใจสูตร หลักหน่วยบนแม่นๆนะครับสูตรอันนี้นะครับมาดูกัน สูตรนี้คำนวณยังไงนะครับก็มีวิธีทำให้ดูด้วยนะครับผม ใช้ตำแหน่งหลัก แสนบนหลัก พันบวกกัน2ครั้งครับบวกด้วยหลัก ร้อยบนนะครับบวกกัน4ครั้ง แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือ3นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้าใหม่นะครับก็ลองบวกดูกันครับว่าได้2กับ3จริงไหมในงวดแรกนะครับที่มันเข้าที่หลักหน่วยครับออกไป72ในงวดนั้นนะครับ1บวกด้วย0เป็น1 1บวกด้วย8เป็น9 9บวกด้วย3ผลที่12ครับได้ตัวแรกคือเลข2บวกด้วยแต้ม3แต้ม1ครั้งเป็น3เห็นไหมครับออก872นี่ครับ2เข้าที่หลักหน่วยครับถูกเป็นงวดแรก ต่อมางวดที่2ครับ งวดที่2ได้5กับ6จริงไหมนะครับงวดที่2ครับซึ่งมันมีมา2ตัวเลยครับ5กับ6มาคู่กันเลยนะครับเนี่ย6เข้าที่หลักร้อยนะครับจะเป็นสูตรปักหลักหน่วยนะครับมาดูกันครับคำนวณไงได้5กับ6จริงไหมใช้หลักแสนหลัก พันบวกกัน2ครั้งครับบวกด้วยหลักร้อยบน4ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่3 2บวกด้วย8เป็น10 10 12บวกด้วย3เป็น15ครับได้5กับ6นะครับเป็นเลข เด่นหน่วยบนนะครับออก605ครับ5เข้าที่หลักหน่วยครับถูกเป็น2งวดติด ต่อมางวดที่3ได้0 1จริงไหมออก530ครับ0เข้าที่หลักหน่วยครับถูกเป็น3งวดติดครับใช้หลัก แสนหลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับหลักร้อยบนบวกกัน4ครั้งนะครับ บวกด้วยเลขคงที่ครับ9บวก4ครับ13 13บวก4เป็น17 17บวกด้วย3คงที่เท่ากับ20ใช้ตัวท้ายครับเป็นเลขเด่นตัวแรกแล้วก็บวกด้วยแต้ม1ครั้งก็จะได้0กับ1ออก5 3 0ครับ ถูกเป็น3งวดติดครับ0เข้าที่หลักหน่วยครับ งวดต่อมา งวดที่4ครับ งวดที่4ที่ผมคำนวณได้คือ2กับ3ครับ ตัวที่เข้าหลักหน่วยคือเลข3จริงไหมออก4 5 3นะครับวิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้งหลักร้อยบนบวกกัน4ครั้ง บวกด้วยเลขคงที่คือ3 1บวก8เป็น9 9บวกด้วย3 12ครับได้2กับ3เห็นไหมครับซึ่งมันจะมีมาแบบนี้นะครับ ออก4 5 3 ถูกเป็น4งวดครับเข้าที่หลักหน่วยครับ งวดต่อมา ก็จะเป็นงวดที่5นะครับซึ่งในงวดที่5ครับ ผลคำนวณที่ได้คือ1กับ2จริงไหมนะครับซึ่งในงวดที่5ออก782ก็งวดนั้นนะครับก็มีสมาชิก เริ่มถูก3ตัวโต๊ดกันเยอะนะครับในงวดที่ออก782เพราะว่าสูตรเด่นและสูตรปักหลักร้อยซึ่งมัน เข้ามาหลายงวดเลยนะครับ ได้1กับ2จริงไหมมาดูกันครับใช้หลัก แสนหลัก พันบวกกัน2ครั้งหลักร้อยบนบวกกัน4ครั้ง แล้วก็บวกด้วย เลขคงที่คือ3นะครับ2บวกด้วย0เป็น2 2บวกด้วย6เป็น8 8บวกด้วย3คงที่11ครับได้1กับ2นะครับได้1 2ออก7 8 2ถูกเป็น5งวดติด2เข้าที่หลักหน่วยครับ งวดต่อมา งวดที่6นะครับงวดที่แล้วเต็มๆนะครับ7กับ8นะครับก็ใครที่วิ่งครับชอบวิ่งปักหลักก้อนนี่ครับ จะถูกนะครับปักหลักนี่ครับนี่ครับ78นะครับออก478นะครับถ้าเอาหลักร้อยนะมาจับใส่ก็จะถูก3ตัวตรงนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับได้7กับ8จริงไหมสำหรับท่านผู้ชมที่ สงสัยในสูตรนะครับว่ามันสูตรมันมีมาแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ลองคำนวณดูครับ ได้7กับ8จริงไหมใช้หลักแสนหลัก พันบวกกัน2ครั้งหลักร้อยบนบวกกัน4ครั้ง แล้วก็บวกด้วย เลขคงที่คือ3 4บวก2เป็น6 6บวกด้วย8เป็น14บวกด้วย3เป็น17เห็นไหมครับได้7กับ8นะครับก็มันจะมีมาตามที่ผมคำนวณออกมาได้เนาะ นะครับออก4 7 8ตรงๆเลยครับวันนั้น8เข้าที่หลักหน่วยครับส่วนเลข7เข้าที่หลัก10ถูกเป็น6งวดติดครับ งวดที่แล้วนะครับ2สูตรนะครับ ชนกันที่เลข8นะครับซึ่งตัวชนมันเข้านะครับ งวดนี้ครับเราก็จะมาตามต่อกับสูตรนี้เป็นสูตรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในงวดนี้จะเป็นเลขตัวไหนนะครับเลขเด่นงวดนี้นะครับก็ลองคำนวณดูครับวิธีการคำนวณก็จะนำ ผลรางวัลที่1นะครับในงวด ที่แล้วนะครับที่มันออก915นะครับออก915 478เลขท้าย2ตัวออก91นะครับ ใช้หลักแสนบวกด้วยหลัก พันบวกกัน2ครั้งหลักร้อยบนบวกกัน4ครั้ง แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือ3 9บวก0เป็น9 9บวกด้วย6ครับ15 15บวกด้วย3 18แล้วก็บวกด้วยแต้ม1ครั้งเป็น9ครับในงวดนี้ครับได้8กับ9ครับเป็นเลขปักหลักหน่วยบนนั่นครับจะมาอีกไหมนะครับก็เป็นสูตรที่เข้ามาแล้ว6งวดติดครับ ก็จะมีมาแบบนี้ตามที่ผมคำนวณออกมาได้เนาะ งวดนี้ได้8 9ครับทีนี้ยังมีอีกสูตรครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ งวดวันที่16นะครับ16กันยายนนี้นะครับ รอลุ้นครับ หน่วยบนนะครับที่ทำได้คือ8กับ9งวดที่แล้วนะครับจะมีสูตร ปักหลักหน่วยบนตัวเดียวครับงวดที่เราได้8เนี่ยซึ่ง2สูตรนะงวดที่เราชนที่เลข8นะครับในงวดนี้ครับเห็นไหมครับ ชนกันอีกแล้วนะครับ ที่เลขตัวนี้คือเลข9ครับ ชนกัน2สูตรเลยนะครับ เห็นไหมครับชนที่9นะครับ จะมาอีกไหมนะครับท่านผู้ชมลองพิจารณากันดูนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกเอาสูตรนั้นนะครับก็มีหลายสูตรที่มันเข้าเนาะ สูตรปักหลักหน่วยบนในงวดนี้นะครับ ผลคำนวณที่ได้คือ8กับ9นะครับ จะมีมาอีกไหมนะครับ8 9ครับงวดนี้ ซึ่งตัวที่ชนกัน2สูตรก็จะเป็นเลข9นะครับ ส่วนสูตรที่ได้6 7 8 9งวดที่แล้วนะครับ มีมาครบ2ตัวเลยนะครับ มีมาครบ2ตัวเลยเนาะ6 7 8 9นะครับสูตรเด่น10หน่วยบนนะครับ ในงวดนี้นะครับมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นสูตรอันนี้นะครับ ในงวดนี้ก็ได้ตัวเดิมครับ6 7 8 9นะครับไม่รู้ว่าสูตรจะเดินต่ออีกไหมนะครับ ซึ่งในงวดนี้ก็ถ้าเราเทียบกันหลายสูตรก็ชนที่เลข8กับ9นะครับ ก็ชนกับสูตรปักหลักด้วยครับนี่ครับสูตรที่ได้งวดนี้คือเนี่ยเลขเด่นหลักหน่วยคือ8กับ9ครับก็ชนกับสูตรที่ได้นะครับ10หน่วยในงวดนี้ครับงวดที่แล้วได้6 7 8 9เนาะ ออก4 7 8ก็ติดมาครบ2ตัวนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่34ครับ6 7 8 9ส่วนสูตรที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ ในงวดนี้ได้9012ครับ ถ้าในงวดนี้ครับ8กับ9มาที่หลักหน่วยบนนะครับเราก็จับ คู่ดูกันครับก็จะเป็นคู่18นะครับ28 38นะครับ08ก็จะเป็น98นะครับ ถ้า9มาที่หลักหน่วยงวดนี้นะครับ ก็จะเป็น19 29 39 09 89ครับ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ สูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ สูตรนี้นะครับยังมีสูตรครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ คลิปแยกไว้ชมกันนะครับ แล้วก็ผมจะเทียบไปดูกันหลายๆสูตรเนาะ ใครที่ตามสูตรหลักร้อยนะครับ สามารถที่ ลองไปเทียบกับสูตรหลักร้อยที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ นี่ครับสูตรเทียบชนกันหลายสูตรนะครับ งวดที่แล้วนะครับได้เลข4ตัวเดียวครับ จะประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเม้นบอกกันได้นะครับ ชอบตัวไหน เลือกเอาตัวนั้นนะครับ นี่เป็นสูตรคำนวณนะครับ ปักหลักหน่วยบนนั่นครับ ถ้าถูกใจแคปไว้เลยนะครับ สูตรอันนี้นะครับ สูตรที่ยังไม่เคยหลุดนะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ งวดนี้ได้9012นะครับ9ก็เด่นนะครับงวดนี้ครับชนกันเยอะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ